ซึ่งศรัทธา ของญาติโยมพุทธศาสนิกชนคนไทยทั้งหลาย ด้วยเหตุที่ว่า หลวงพ่อได้ ทำงาน ที่เป็นประโยชน์มา มากกว่า 30 ปี ซึ่งในบางครั้งบางเรื่องบางอย่างนั้นก็มีข้อบกพร่องผิดพลาดไป หลวงพ่ออยากจะให้ความเข้าใจว่ามันมีสองด้าน ด้านหนึ่งก็คือในด้านของ ทางธรรม อีกด้านหนึ่งก็เป็นเรื่องของทางโลก ซึ่งทั้งสองด้านนี้เนี่ย ก็ล้วนมีความเกี่ยวข้อง เกื้อกูลซึ่งกันและกัน หลวงพ่อเป็นพระสงฆ์รูปหนึ่ง ซึ่งญาติโยมก็ได้เห็นได้ติดตามมานาน แต่ความจริงอีกด้านหนึ่งนั้นหลวงพ่อก็มี ข้อบกพร่องผิดพลาด แต่บางเรื่องนั้นก็เป็นเรื่อง ใหญ่เป็นเรื่องสำคัญ และก็เป็นเรื่องผิดต่อ ทางโลกบ้านเมือง และในวันนี้เนี่ยหลวงพ่อจึงอยากจะให้ข้อคิด กับญาติโยม โดยมีวัตถุประสงค์สองเรื่อง เรื่องแรกก็คือเรื่องของศรัทธา อยากให้ญาติโยมศรัทธาสาธุชนรักษาศรัทธาและช่วยกันฟื้นฟูศรัทธา แต่ด้านหนึ่งนั้นก็อยากจะขอ ถวายความรู้แด่ท่านพระสงฆ์พระสังฆาธิการด้วยความเคารพ ว่าการที่เราบวชเป็นพระนั้นเนี่ย อีกด้านหนึ่งนั้นเรามี กฎหมายของบ้านเมืองที่จะต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัดเช่นเดียวกัน ดังนั้นในด้านที่เป็น กฎหมายและกฎเมืองนั้น แต่ว่าเราทำผิดพลาดไปแล้ว ก็ย่อมส่งผลนั้นต่อ สมณสารูปของเรา เช่นเดียวกัน ช่วงเวลาที่ผ่านมา หลวงพ่อก็ผ่านทั้งเรื่องดีเรื่องร้ายมามาก เรื่องถูกก็มีมาก แต่เรื่องผิดก็มีมากเช่นเดียวกัน วันนี้หลวงพ่อจึงอยากจะ บอกพวกเราทุกคน ว่าสิ่งที่เราได้ทำผิดพลาดไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นทางโลกทางธรรมนั้น ก็จะต้อง รับผิดชอบ ต่อการกระทำของตัวเอง ดังที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านทรงตรัสสอนพวกเราว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรม เอาอย่างครับ
ลงมา ก็ ไม่ถือโทษโกรธเรื่องกัน
ครับ ยินดีครับ ทำให้ผมมีความสุขครับ
ห ลวงพ่อท่านเต็มใจ
เต็มใจครับ
สำนึกในสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ครับ
นะแล้วท่านก็ยอมสึก โดยท่านเองเลยไม่มีใครบังคับนะ
ขอบคุณมากนะครับ
มีช่วงหนึ่งเนี่ยผมก็ส่งของไปช่วยที่วัดอยู่
ขอบใจทุกคนนะ
คุณผู้ชมครับยังคงต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องครับสำหรับประเด็นของอดีตหลวงพ่ออลงกตอดีตเจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุจังหวัดลพบุรีที่ภายหลังยินยอมที่จะขอลาสิกขาจากเพศบรรพชิตแล้วและเปลี่ยนใส่ชุดขาวเพื่อนำเข้าสู่ขั้นการดำเนินคดีตามกฎหมายโดยเรื่องนี้ครับพลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเปิดเผยภายหลังเข้าสอบปากคำ อดีตเจ้าวาดวัดพระบาทน้ำพุหลวงพ่ออลงกตก่อนที่หลวงพ่ออลงกตจะยอมลาสิกขาเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาวันนี้ตำรวจเข้าตรวจค้น 17 จุดและขณะนี้ยังไม่เสร็จสิ้นอยู่ระหว่างการรวบรวมพยานหลักฐานเอกสารต่างๆเมื่อมีความชัดเจนว่ามีความเกี่ยวข้องเกี่ยวโยงกับบุคคลใดอย่างไรก็จะมีการแถลงข่าวในภายหลังพลตำรวจตรีจรูญเกียรติกล่าวด้วยนะครับว่าเบื้องต้นอดีตพระอลงกตให้ความร่วมมือในหลายเรื่องที่ตำรวจตั้งข้อสงสัยตำรวจก็ได้พูดถึงความดีที่ท่านสร้างมาและอธิบายว่าเมื่อได้เงินเข้ามาจำนวนมหาศาลและได้กระทำในสิ่งที่ผิดท่านแยกระหว่างพระธรรมวินัยกับเรื่องกฎหมายบ้านเมืองได้แยกได้ว่าสิ่งที่ทำบางสิ่งก็มีประโยชน์กับประชาชนบางสิ่งก็ผิดกฎหมายบ้านเมืองก็ยอมรับโดยดียินดีเข้าสู่กระบวนการยอมลาสิกขาโดยไม่มีการถูกบังคับขู่เข็นทั้งนี้ก่อนการสึกได้มีการเทศให้ประชาชนและพระให้การปฏิบัติตนหรือใช้ชีวิตด้วยซึ่งตำรวจก็จะเผยแพร่คลิปดังกล่าวต่อไปส่วนพฤติการในการทำความผิดนั้นเป็นการที่มีก้อนเงินเข้ามามากมายและนำไปใช้จ่ายอย่างอื่นไม่ทันจึงนำไปซื้อที่ดินทำสนามฟุตบอลลงทุนในรูปแบบของบริษัทที่มีทั้งกำไรและขาดทุนซึ่งน่าจะมียอดหลักพันล้านขึ้นไปเมื่อเงินบริจาคเยอะไปใช้ไม่ทันก็ทำให้พระเกิดกิเลสพลตำรวจตรีจรูญเกียรติกล่าวด้วยนะครับว่าส่วนเรื่องไทม์ไลน์ของอดีตพระอลงกตประเด็นบัตรประชาชนต่างๆตำรวจขอตรวจสอบเอกสารต่างๆตั้งแต่เกิดจนถึงปัจจุบันให้ละเอียดก่อนโดยช่วงเวลาที่ประวัติของอดีตพระอลงกตหายไปนั้นท่านให้ข้อมูลมาแล้วแต่เจ้าหน้าที่ต้องไปเปรียบเทียบกับเอกสารพยานหลักฐานต่างๆก่อนเพื่อให้ได้ความชัดเจนและจะต้องมีการสอบปากคำอดีตพระอลงกตรวมถึงญาติพี่น้องผู้ที่เกี่ยวข้องก่อนซึ่งถ้าปลอมใบสุทธิก็เป็นความผิดทางอาญาส่วนหมอบียังให้การอยู่แต่ไม่ค่อยเป็นประโยชน์สักเท่าไหร่ ขณะที่พลตำรวจตรีวิทยาศรีประเสริฐภาพผู้บังคับการปราบปรามเปิดเผยว่าตำรวจกองปราบจะดำเนินคดีกับหมอบีเป็นหลักเรื่องบัญชีใจฟ้า300ล้านบาทที่มีวัตถุประสงค์บริจาคให้วัดพระบาทน้ำพุแต่ถูกนำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์เบื้องต้นมีการปิดบัญชีและเปลี่ยนกลับไปเป็นบัญชีวัดแล้วหลังจากนี้ตำรวจก็จะขยายผลบุคคลที่เกี่ยวข้องบ้างขยายผลทรัพย์สินของบุคคลใกล้ชิดที่เกี่ยวข้องกับการกระทำความผิดก็จะแจ้งปปง.ยึดอายัดทรัพย์ต่ออย่างไรก็ตามนะครับมีการบอกว่าปัญหาของคดีนี้คือการโอนเงินออกจากบัญชีมาเป็นเงินสดการใช้จ่ายต่างๆจะเป็นเงินสดทั้งหมดทำให้การตรวจสอบธุรกรรมการเงินต้องใช้เวลาส่วนหลังสอบปากคำเสร็จจะให้ประกันตัวหรือไม่นั้นยังต้องพิจารณาอีกครั้งหนึ่งแต่ยืนยันว่าตำรวจได้เฝ้าติดตามและพบพฤติการที่อาจจะหลบหนีจึงต้องเข้าจับกุมตามหมายจับขณะเดียวกันครับล่าสุดนะครับในเพจดาว8แฉกก็มีการโพสต์ข้อความระบุนะครับว่าด่วนทิดอลงกตเปิดปากยอมรับรากเหง้าของตนเองสวมรอยใช้ข้อมูลเพื่อนรักอลงกตพลมุกปกปิดตัวตนพร้อมมีการโพสต์ในคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าทิดอลงกตเปิดปากยอมรับรากเหง้าเดิมชื่อเกรียงไกรเพชรแก้วซ้ำเรียนไม่จบปวช.หนีออกช่องทางธรรมชาติไปทำงานมาเลเซียก่อนกลับไทยตามคณะผู้แสวงบุญตัดสินใจบวชไม่สึกเหตุกลัวโทษหนีทหารตัดสินใจสวมรอยปลอมเอกสารใช้ชื่อเพื่อนรักอลงกตพลมุกปกปิดตัวตนรายงานว่าจากการสอบปากคำทิดอลงกตยอมรับสารภาพและให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีโดยเฉพาะข้อมูลยืนยันตัวบุคคลโดยระบุว่าเดิมทีตนเองนั้นชื่อนายเกรียงไกรเพชรแก้วชื่อเล่นจอร์จเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นเกิดเมื่อปี 2503 โดยเรียนที่โรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยก่อนที่ไปเรียนปวช.ที่เกษตรบ้านกลางแต่ไม่จบหลักสูตรโดยห้วงระหว่างนั้นได้ขึ้นทะเบียนทหารกองเกินที่อำเภอเมืองขอนแก่นแต่ไม่ได้เกณฑ์ทหารเนื่องจากในช่วงปี 2524 ได้ไปทำงานที่ประเทศมาเลเซียโดยทำงานเป็นคนเขียนแบบสร้างตึกปีโตนาสโดยออกช่องทางธรรมชาติก่อนที่ปี 2529 จะเดินทางกลับเข้ามาในไทยผ่านช่องทางธรรมชาติและได้มากับคณะผู้แสวงบุญเพื่อมาศึกษาพระธรรมก่อนที่จะบวชเมื่อวันที่ 1 มีนาคมปี 2529 เวลา 7:36 น.ที่ลำนาลายก่อนจะมาอยู่ที่วัดพระบาทน้ำพุเมื่อ 25 พฤษภาคม ปี 2536 จนถึงปัจจุบันพร้อมทั้งเปลี่ยนชื่อเป็นนายอลงกตพลมุกเพื่อหนีทหารส่วนสาเหตุที่เปลี่ยนและใช้ชื่อเป็นนายอลงกตพลมุกเนื่องจากส่วนตัวรู้จักกับนายอลงกตสมัยอยู่ที่ขอนแก่นเนื่องจากเป็นเพื่อนรักกันโดยที่นายอลงกตไม่ทราบตนได้สวมรอยใช้ชื่อนี้เช่นเดียวกับกรณีรายละเอียดของใบสุทธิที่ไม่ตรงกับข้อเท็จจริงนั้นยอมรับว่าเป็นผู้เขียนเองทั้งหมด